Hello guys แสงไม่สว่างไปใช่ไหมคะโอเค
สวัสดีครับ พี่คาเรนเองนะครับจากรายการ Makeup Together ครับสำหรับวันนี้นะครับพี่คาเรนก็จะไปทำงานแถวแถวเขาเรียกว่าพระโขนงนะฮะหรือว่าสุขุมวิท 71 นะฮะ ชื่อว่าปราดเปรียวสตูดิโอนะครับวันนี้จะไป แต่งหน้าให้เขาส่ง reference มาเมื่อคืนนะครับ ชื่อเป็นดาราชื่อว่า อะไรนะติช่าฮะที่เป็นได้ The Face นะฮะ เขาบอกมาประมาณนี้ครับก็เดี๋ยววันนี้นะพี่คลินก็จะไปแต่งหน้าให้ติช่านะฮะแล้วก็เขาบอกว่าแป๊บเดียววันนี้ ไม่ถึงเย็นก็เสร็จแล้วนะฮะ ก็เลยโอเคตกปากรับคำเขาเสร็จสรรพ นะฮะแล้วก็ เดี๋ยวจะไปทำงาน ครึ่งวันนะครับสำหรับวันนี้โอเคเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันนะครับ ครับก็มาถึงแล้วนะครับที่ปราดเปรียว สตูดิโอนะครับ อยู่สุขุมวิท 71 นะฮะอันนี้ก็คือภายนอกอาคารนะฮะ ตอนนี้พี่คลินอยู่ตรงลานจอดรถนะครับ อันนี้คือภายนอกอาคารนะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ กี่โมง ก็ไม่โฟกัส 6:07 นะฮะ แต่ว่า ทางกองเขานัดพี่คเลนคือ 7 โมง ตอนนี้ 6:07 ครับสาเหตุที่มาก่อนเวลาก็เพราะว่า มาถ่าย ให้ทุกๆคนได้ดูนะฮะ ฉะนั้นเนี่ย ที่มีดราม่าว่า เอาเวลาทำงานมาถ่ายนะฮะจริงๆพี่มาก่อนเวลาเยอะเลยนะครับแล้วก็เพื่อที่จะมาถ่าย สถานที่อะไรต่ออะไรให้ทุกคนได้ชมกันนะฮะ แล้วก็ถึงแม้ว่าตอนทำงานจะถ่ายตอนทำงานด้วยนะฮะเพราะว่า อยากจะให้ทุกคนได้เห็นว่าตอนทำงานเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะฮะพี่เลนก็แค่ยกกล้องขึ้นมาแค่4 วินาที 5 วินาทีเท่านั้นนะฮะ ฉะนั้นก็จะไม่เป็นการรบกวน ขณะที่เราทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเดินมาดูข้างหน้านะฮะ นี่ อันนี้เขายังไม่เปิดดีนะฮะเพราะว่ามันยังเช้าอยู่ ก็คงอีกสักพักหนึ่งครับ อันนี้ก็เป็นห้องสำหรับถ่ายนะฮะอันนี้ก็จะเป็นมุม แต่งหน้าทำผม ของเรานะฮะมุมเล็กๆตรงนี้นะฮะ ถัดมาอีกนิดนึงก็จะเป็น จุดที่เขาเอาไว้ถ่ายนะฮะอันนี้นะฮะ นี่ออกมาจากห้องก็จะเป็น
มาแต่เช้าเลยครับ
ใช่ค่ะพี่7 นะ7 โมง ฮะ
ผมจอดรถก่อนผม
อ๋อ อันนี้ก็เป็นระเบียงนะฮะ เมื่อกี้พี่เขา ทักทาย สวยจังเลยอ่ะ พระพิฆเนศ ตรงนี้นะฮะ คือตั้งนานแล้ว ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา7 โมงนิดๆแล้วนะฮะ ก็รอ นางแบบมาอยู่นะฮะ น้องติช่า เห็นว่ากำลังขึ้นมอเตอร์ไซค์มา เพราะว่า นางน่าจะรีบอะก็เลยขึ้นมอเตอร์ไซค์มานะฮะ น่าจะอีกนิดนึงใกล้ถึงละ นะครับ
ตาต้องการ มองให้สะดวก
ดีเลยระหว่างรอลูกค้า
แต่ตากระพริบไม่ได้นะ
ตากระพริบไม่ได้
โอเคอ่ะ
เราเอียงหรือขยับอะไรนิดนึงมันจะต่อไปอีกเป็น contour ใหม่
จริงเหรอโอเค
อย่างเงี้ยนะ อันนี้ยังไม่ render
แล้วเราลูกค้าเป็นใครอะคะเขาเป็นอเมริกันใช่ปะ
แม่
สวย ขอให้เพื่อนนะ เดี๋ยวถ่ายครบทีก่อนแล้วผมจะให้ ใช่ใช่อย่างนั้นเลย พอสแกนเสร็จไปเติมนั่นเติมนู่นตรงนี้แล้วก็ดึง 3 2 1เราคอยดูจอต่อไปนะฮะ
Hi, I'm a friend of Aya. I'm a friend of Aya. I am a friend of Aya. I am a friend of Aya. คนหนูกำลังจะฆ่าใครอ่ะ
ตัวครับสวยครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอ๋อนึกว่าถ่ายรูป
ก็ถ่ายยัง
เสร็จงานแล้วนะฮะ ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านแล้วนะครับ ขณะนี้เป็นเวลา อีก1 นาทีเที่ยง 11:59 นาทีเสร็จงานแล้ว เคลียร์บิล เคลียร์ค่าจ้างสตังค์เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวกลับบ้านกัน เอ๊ะ รถคันนี้ขวาง เอาไงอะ อ๋อเดี๋ยวบอกครับ ขยับรถ คุณตาขอออกหน่อยได้ไหมครับ ขอขยับรถหน่อยนะฮะจะเอารถออก ขอบคุณครับ ครับ เสร็จงานแล้วครับ ตอนนี้ก็กำลังกลับบ้านนะฮะ นี่คือทางกลับบ้านพี่คาเรนนะฮะ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะฮะ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับ แล้วก็ถ้าชอบก็กด Subscribe ไลค์ แชร์ให้ด้วยนะครับ แต่ว่า อาจจะไม่ได้มีคอมเมนต์ให้อ่านกันนะครับ เพราะว่า ต้อง ต้องขออนุญาตปิดคอมเมนต์เพราะว่า บางทีเจอคอมเมนต์แบบแย่ๆนะฮะที่เขาด่าแบบของเราอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็ต้อง protect แบบของเราที่เขา อนุญาตให้ถ่ายเขาได้อย่างเงี้ยนะฮะเราก็ไม่ควรที่จะให้เขาโดนด่าอะไรอย่างงี้นะฮะก็ขออนุญาตปิดคอมเมนต์ก็ถ้าชื่นชอบก็ มากดเป็นกดไลค์กด Subscribe ก็แล้วกันนะฮะ ตรงนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันนะฮะแล้วก็หวังว่า สิ้นปีนี้ถ้ามี Subscribe ถึง 100 Subscribe นะฮะ <laughs> ก็พี่กเรนก็จะยังคงทำต่อนะฮะแต่ว่ายังมีคนอยากดูเรานะฮะแต่ว่าถ้าไม่ถึงยังไงสิ้นปีนี้ก็คงจะเลิกทำนะฮะก็พอคิดว่าอาจจะไม่ใช่ทางของเราก็ได้อะไรอย่างนี้นะฮะอาจจะไปหาทำอย่างอื่นก็เดี๋ยวดูกันไปนะฮะแต่ว่าถ้าเลิกทำก็แอบเสียดายเหมือนกันนะฮะเพราะว่า เราก็เริ่มทำช่องนี้มาด้วยความแบบนะด้วยความทุ่มเทพอสมควรนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุข ในการทำงานและการเรียนในทุกๆวันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ